สวัสดีค่ะ วันนี้มาอยู่กับพี่ไออีกแล้วนะคะ วันนี้ไอได้รับโจทย์ค่ะ มาทดสอบความ strong ของเจ้า Super Cover บี บี Cream ค่ะ จาก Maybelline New York ซึ่งทางแบรนด์เขาบอกว่าเจ้า บี บี Cream ตัวเนี้ยไม่เหมือนตัวอื่นเพราะว่าเป็น Super BB Cream ที่มีการปกปิดสูงสุดค่ะ ซึ่งถ้าทำได้จริงเนี่ยก็ดีเลยเพราะว่าไอชอบใช้ บี บี Cream อะค่ะในการปรับสภาพผิวหน้าจะไม่ชอบใช้พวกรองพื้น เพราะว่ามันให้ความรู้สึกว่าหนักหน้าแล้วก็หนาเกินไปค่ะ แต่ปัญหาของการใช้ บี บี คือมันไม่สามารถปกปิดพวกรอยแดงรอยสิว ซึ่งเป็นปัญหาหลักของไอได้นะคะ เราจะต้องใช้พวกคอนซีลเลอร์ช่วยใช่ไหมสาวๆคงเป็นเหมือนกันถ้าชอบใช้ บี บี ครีม แต่ว่าทาง Maybelline เขาบอกว่า Super Cover บี บี Cream ตัวนี้สามารถทำได้ค่ะ ซึ่งเดี๋ยวเราจะมาพิสูจน์กันเลยว่าสามารถทำได้จริงหรือเปล่า เดี๋ยวเราจะมาทดสอบกันโดยการทา Super Cover บี บี Cream อันนี้นะคะ ที่ใบหน้าค่ะ โดยไอเลือกใช้เป็นสี Medium นะคะ ศูนย์สอง ปกติแล้วเขาจะมี สอง สี Natural ศูนย์หนึ่ง กับ Medium ศูนย์สอง แต่วันนี้อาจจะทาเป็น Medium เพราะคิดว่าน่าจะเข้ากับหน้าไอมากที่สุด เราจะทาแค่ครึ่งหน้าเท่านั้นนะคะ เดี๋ยวเรามาลองดูกัน เทเดนเรียบร้อยแล้วค่ะ ข้างนี้คือครึ่งที่เราทา Super บี บี Cream นะคะ แต่ว่าข้างนี้เราไม่ได้ทาเลยค่ะ เป็นไงเห็นความแตกต่างไหมคะ ไอว่ามันค่อนข้างเนื้อเนี่ยค่อนข้างบางเบา แต่ว่าการปกปิดเนี่ยค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะคะ สังเกตว่าข้างนี้ที่ไม่ได้ทาจะเห็นรอยแดงอยู่บ้าง แต่ข้างนี้รอยแดงเนี่ยดูจางกว่า จางลงไปเยอะเลยแหละ คืออันนี้คือยังไม่ได้ทาแป้งนะ คิดว่าถ้าเราทาแป้งลงไปอีกครั้งหนึ่งเนี่ยต้องเนียนกว่านี้แน่ๆเลย ไอให้ผ่านค่ะ ปกปิดเลิศได้ผิวสวยแล้วเราก็พร้อมที่จะไปอวดความงามของเราข้างนอกแล้วล่ะค่ะ และสาวๆนะคะก็ไม่ต้องกลัวแดดกลัวดำไปนะคะ เพราะว่าเจ้า Super Cover บี บี เนี้ยเขามีสารป้องกันแดดค่ะ ช่วยป้องกันแดดเราถึง เอส พี เอฟ ห้าสิบ พี เอ บวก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  สี่บวกเลยทีเดียวเนี่ยเรียกว่าป้องกันปกปิดได้เลิศมาก สตรองมากๆค่ะ ชนะเลิศ ความเป็นที่สุดของเจ้า Super Cover บี บี Cream ยังไม่หมดแค่ป้องกันแดดแล้วก็ปกปิดได้เนียนสนิทแล้วนะคะ ทาง Maybelline New York เขายังบอกมาอีกว่าเจ้า Super Cover บี บี Cream เนี่ยสามารถป้องกันผิวได้ทุกมลภาวะค่ะคุณ อะไรมันจะขนาดนั้นคะ ไอไม่เชื่อง่ายๆค่ะ เพราะฉะนั้นเราจะมาทำการทดสอบด้วย Apple Test ค่ะ นี่คือเจ้า Apple ที่เราจะมาทดสอบกันนะคะ ไอผ่าครึ่งเรียบร้อยแล้ว นี่หน้าตาของ Apple เป็นแบบนี้ เดี๋ยวเราจะมาทำการทดสอบโดยที่ข้างหนึ่งอะค่ะ เราจะทาเจ้า บี บี ครีม อีกข้างหนึ่งเนี่ยเราจะไม่ทาแล้วไปทิ้งกลางแดดไว้ ห้า ชั่วโมงค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกัน ได้มาแล้วค่ะสำหรับ Apple ที่เราไปทิ้งไว้มา ห้า ชั่วโมงนะคะ เดี๋ยวทีนี้ค่ะเราจะมาดูกันว่า Super Cover บี บี Cream ที่เขาบอกว่าช่วยป้องกันผิวได้ทุกมลภาวะเนี่ย จะสามารถปกป้องเจ้า Apple ซีกนี้ได้หรือเปล่า เดี๋ยวอาจจะใช้ตัว remover นะคะมาเช็ด สังเกตข้างนี้ก่อน ก่อนจะเช็ดเดี๋ยวให้ดูข้างนี้ก่อน ข้างที่ไม่ได้ทาเนี่ย สังเกตว่าผิว Apple เนี่ยจะเหี่ยวเวลาโดนลมแล้วก็จะดูแห้งๆ เริ่มแห้งแล้วก็มีสีคล้ำนะคะ เดี๋ยวมาดูข้างที่ทากันว่าจะช่วยปกป้องได้ขนาดไหน ตามเท่าที่เห็นนะคะ ผิวตัว Apple เนี่ยข้างที่ทา บี บี ครีมเอาไว้เนี่ยยังดูแบบชุ่มชื่นกว่า มาดูให้เห็นกันจะๆเลยนะคะ ข้างนี้ข้างซ้ายคือข้างที่ทา Super Cover บี บี Cream ไว้นะคะ จะเห็นว่าผิวของ Apple เนี่ยชุ่มชื่นกว่าค่ะ ยังคงสภาพของความชุ่มชื้นอยู่ แล้วก็ความหมองคล้ำเนี่ยดูจะเห็นน้อยกว่า คือมันจะไม่แห้งไม่เหี่ยวอะค่ะ ไม่เหมือนข้างที่ไม่ได้ทาอะไรเลยนะคะ เนี่ยแค่นี้ก็เป็นการพิสูจน์แล้วว่าเวลาเราทา Super Cover บี บี Cream เนี่ย นอกจากปกปิดให้ผิวหน้าเนี่ยดูมีสีผิวเรียบเนียนสม่ำเสมอแล้วป้องกันแดดด้วย เอส พี เอฟ พี เอ ห้าสิบ บวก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 สี่บวกแล้วนะคะ ยังสามารถป้องกันมลภาวะได้อีกด้วย พิสูจน์ให้เห็นกันจะๆขนาดนี้ strong ในความเป็นซูเปอร์ขนาดนี้ สาวไทยห้ามพลาดเลยนะคะ เพราะว่าอายเพิ่งกลับมาจากญี่ปุ่น เห็นสาวญี่ปุ่นเนี่ยเขาฮิตกันมากเลยสำหรับเจ้า Super Cover บี บี Cream ตัวนี้นะคะ หาซื้อก็ง่ายได้ที่เคาน์เตอร์ Maybelline นะคะ ทุกสาขาค่ะ ราคาก็แค่ สองร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้น เพราะฉะนั้นห้ามพลาดเลยที่จะซื้อมาลองค่ะ เดี๋ยวยังไงขอตัวไปเข้า master class ก่อนนะคะ พี่ขุนเรียกแล้ว วันนี้ไปก่อนค่ะ อย่าลืมนะคะสาวๆ make it happen ถ้าเราไม่เริ่มเราจะสวยได้ยังไงล่ะคะ บาย